สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูโจทย์เกี่ยวกับการหาขอบเขตของรากจริงของสมการนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อแรกนะครับ จงหาขอบเขตของรากจริงของสมการ f(x) ดังนี้นะครับก็จะเป็นพหุนามดีกรี4นะครับจะเป็นดีกรีคู่ โดยขั้นแรกนะครับเราจะทำการหาขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ f(x) เท่ากับ0กันก่อนนะครับ โดยขั้นแรกนะครับเราจะ เลือกค่า c นะครับซึ่งค่า c จะเป็นจำนวนจริงที่ทำให้ x ลบ c หาร f(x) ลงตัวนะครับซึ่งค่า c ของเรานะครับจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับที่มากกว่าหรือเท่ากับลบ a1 หารด้วย a0 นะครับซึ่งโจทย์ของเรานะครับ a1 ของเราก็คือลบ4นะครับ a0 ของเราก็คือ3นะครับดูเทียบสมการนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ c ของเราเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ที่มากกว่าหรือเท่ากับ เศษ4ส่วน3นะครับซึ่งเศษ4ส่วน3นะครับจะประมาณ 1.333 ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจำนวนเต็มบวกตัวเลขนะครับที่มากกว่าหรือเท่ากับ เศษ4ส่วน3นะครับก็คือ2นั่นเอง จากนั้นนะครับเราจะทำการหาร f(x) นะครับด้วย x ลบ2นะครับ ซึ่งจะใช้การหารสังเคราะห์เข้ามาช่วยนะครับ เราก็ตั้งเลยครับ2จากนั้นเอาสัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์มาเขียนได้เลยนะครับ ก็จะเป็น3ลบ4ลบ9 10ลบ18นะครับ อันนี้ดึง3ลงมา2คูณ3ได้6ลบ4บวก6ได้2 4ลบ9บวก4ได้5ได้ลบ5นะครับ สังเกตเห็นนะครับว่าเศษของเราตรงนี้นะครับค่าออกมาเป็นลบนะครับแสดงว่าค่า c เท่ากับ2เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องเปลี่ยนค่า c ใหม่นะครับโดยจะค่า c นะครับจะเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ ตรงนี้เราจะเลือก c เท่ากับ3นะครับ จากนั้นนะครับหาร f(x) ด้วย x ลบ4นะครับ เอ้ยขอไปครับด้วย x ลบ3ดังนี้นะครับ ก็ใช้การหารสังเคราะห์เหมือนเดิมนะครับตั้ง3ตรงนี้ขอคัดลอกสัมประสิทธิ์ลงมานะครับ มาหารกันเลยครับดึง3ลงมา ตรงนี้ได้9ลบ4บวก9ได้5 3คูณ5 15ลบ9บวก15ได้6นะครับ3คูณ6ได้18 10บวก18ได้28 3คูณ28ได้84นะครับลบ18บวก84ได้66นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าค่า c0 c1 c2 c3 c4 เนี่ย มากกว่า0ทุกตัวแล้วนะครับดังนั้น ค่า c3 ใช้ได้นะครับดังนั้นนะครับเราก็จะสรุปว่า3นะครับก็จะเป็นค่าขอบเขตขั้นสูงนะครับของรากบวกของสมการ f(x) เท่ากับ0นะครับ ต่อมานะครับเราทำการหาค่าขอบเขตขั้นต่ำของรากลบของสมการนะครับ สมการของเราก็ดังนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการสร้างพหุนามขึ้นมา1พหุนามนะครับเป็นพหุนาม gx นะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ถ้าโจทย์ของเรานะครับพหุนามf(x) ของเรานะครับมีดีกรีเป็นดีกรีคู่นะครับจะต้องสร้าง gx นะครับมาอยู่ในรูปของ f ลบ x นะครับแต่ถ้าของพหุนาม f(x) ของเรานะครับเป็นดีกรีคี่นะครับก็ต้อง สร้างตามนี้นะครับ ซึ่งของเราเป็นโจทย์กรณีดีกรีคู่นะครับ พหุนาม gx นะครับนะก็จะคือ f ลบ x นะครับซึ่งเราลองแทนค่าดูแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 3x กำลัง4บวก 4x กำลัง3ลบ 9x กำลัง2ลบ 10x ลบ 18 นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะต้องทำการหาค่าขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ gx เท่ากับ 0 ก่อนนะครับโดยเราจะต้องทำการเลือกค่า c นะครับซึ่งคล้ายๆข้างบนเลยนะครับ c ของเราเนี่ยจะต้องมากกว่า จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ที่มากกว่าหรือเท่ากับลบ a 1หารด้วย a 0นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะต้องดูของพหุนาม gx นะครับ ดังนั้นนะครับ c ก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับที่มากกว่าหรือเท่ากับลบเศษ4ส่วน3นะครับซึ่งจำนวนเต็มบวกตัวแรกนะครับที่มากกว่าหรือเท่ากับลบเศษ4ส่วน3นะครับก็คือ 1 นั่นเองเราจะลองใช้ c เท่ากับ 1 ดูก่อนนะครับ จากนั้นนะครับหา f(x) ด้วย x ลบ1นะครับ ก็ใช้การหารสังเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ เราตั้ง 1 นะครับ จากนั้นเอาสัมประสิทธิ์ของพหุนาม gx มาเขียนนะครับ ก็คือ 3 4ลบ9ลบ10ลบ18 นะครับ จากนั้นตั้งหารนะครับ 1 3 ลงมา1คูณ3ได้ 3 4บวก3ได้ 7 1คูณ7ได้ 7ตรงนี้ลบ9บวก7ได้ลบ2นะครับค่าติดลบใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องทำการเปลี่ยนค่า c นะครับโดยค่า c จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ1นะครับ ตรงนี้เราก็เลือก c เท่ากับ2นะครับ แล้วหาร fx ขออภัยนะครับ ตรงนี้มันต้องเป็น gx นะครับ เพราะว่าเราหาของ gx อยู่ เราจะต้องหาร gx นะครับด้วย x ลบ2ดังนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น 2 ตรงนี้ขอคัดลอกสัมประสิทธิ์ลงมานะครับ ดึง3ลงมา ตรงนี้เป็น 6 4บวก6ได้ 10 นะครับ 20 11 22 12 24 6 นะครับสังเกตเห็นว่าค่า c 0 c 1 c 2 c 3 c 4เนี่ยมากกว่า 0 ทุกตัวแล้วนะครับ ดังนั้น 2 นะครับก็จะเป็นค่าขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ gx เท่ากับ 0 นะครับแล้วค่าขอบเขตขั้นต่ำของสมการของรากลบของสมการ f(x) เท่ากับ 0 จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็คือจะต้องเท่ากับลบ2นะครับ จะต้องเป็นจำนวนตรงข้ามกับค่าขอบเขตขั้นสูงของ gx นะครับซึ่งมาจากนี้นั่นเองนะครับถ้า b เป็นค่าขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ gx เท่ากับ 0 แล้วลบ b นะครับจะเป็นค่าขอบเขตขั้นต่ำของรากลบของสมการ f(x) เท่ากับ 0 นะครับดังนั้นนะครับก็จะสามารถสรุปได้ว่าลบ2นะครับก็จะเป็นค่าขอบเขตขั้นต่ำของรากลบของสมการ f(x) เท่ากับ 0 นะครับสำหรับข้อนี้เราก็จะรู้ว่าค่าขอบเขตขั้นต่ำก็คือลบ2นะครับส่วนค่าขอบเขตขั้นสูงก็คือ 3 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปกันเลยนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับ พจนามของเรานะครับ ก็จะเป็นพจนามดีกรี5นะครับซึ่งจะเป็นดีกรีที่มี เป็นจำนวนคี่นั่นเองนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตอนขั้นแรกนะครับ แล้วก็หาขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ f(x) เท่ากับ0ก่อนนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับ a 1ของเราก็คือลบ4นะครับ a 0ของเราก็คือ1นะครับc ของเราจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ a 1ส่วน a 0นะครับ ก็คือลบลบ4ส่วน1นะครับค่าก็คือ4นั่นเองเราจะลองเลือก c เท่ากับ4ตัวแรกมาลองแทนดูก่อนนะครับ เราก็จะได้ ตั้งนะครับ4จากนั้นเอาสัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์มาเขียนนะครับ ก็คือ1ลบ4ลบ15 2ลบ20นะครับ ลองหารดูนะครับ ตัวนี้ดึงลงมานะครับ1 4 0 0ลบ15นะครับสังเกตเห็นนะครับว่าตรงนี้เป็นค่าลบนะครับใช้ไม่ได้ซึ่ง c 0 c 1 c 2 c 3เนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับ0นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องเพิ่มค่า c ไป ทีละ1นะครับอันนี้เราลองทำมาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าค่า c ของเรานะครับ จะต้องเลื่อนไปถึง c เท่ากับ7เลยนะครับ จึงจะทำให้ ค่าเศษของเราตรงนี้นะครับ ออกมาเป็น ไม่ติดลบนะครับ ดังนั้นนะครับเราเลือก c เท่ากับ7นะครับ แล้ว หาร f(x) นะครับ ด้วย x ลบ7ดังนี้นะครับ ตั้ง7นะครับ ตรงนี้สัมประสิทธิ์เป็น1ลบ4ลบ15 2ลบ20นะครับ มาดึง1ลงมาตรงนี้เป็น7 3 21 6 42 44 308บวกกันได้288นะครับ สังเกตนะครับว่าค่า c 0 c 1 c 2 c 3 c 4เนี่ยทุกตัวมากกว่า0แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ7นะครับก็จะเป็นค่าขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ f(x) เท่ากับ0นั่นเองนะครับ ดังนั้น 7นะครับก็จะ เป็นค่า ขอบเขต ขั้นสูง ของรากบวก ของสมการ f(x) เท่ากับ0นั่นเองนะครับต่อมาเราจะไปหาขอบเขตขั้นต่ำของรากลบของสมการ f(x) เท่ากับ0กันต่อนะครับ ซึ่งจากโจทย์ของเราอันเดิมนะครับพอนำ x ดังนี้นะครับ เราจะต้องสร้างพจนาม gx ขึ้นมานะครับ ซึ่งกรณีที่ ดีกรีของเรานะครับ เป็นจำนวนคี่นะครับ เราต้องสร้างให้อยู่ในรูปนี้นะครับ ก็คือ gx นะครับของเรานะครับก็คือ ลบ x ลบ x นะครับ ซึ่งพอเราลอง แทนค่าแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง5บวก 4x กำลัง ลบ 15x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2บวก20นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องหาค่าขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ gx เท่ากับ0ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปหาค่าขอบเขตขั้นต่ำของรากลบของสมการ f(x เท่ากับ0ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ค่า c ของเรานะครับจะต้อง มากกว่าหรือเท่ากับลบ a 1ด้วย a 0นะครับซึ่ง a 1ของโพนาม gx นะครับคือ c นั่นเอง แสดงว่าค่า c เนี่ยต้องมากเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับที่มากกว่าหรือเท่ากับลบ c นะครับซึ่งจำนวนเต็มบวกตัวแรกที่มากกว่าหรือเท่ากับลบ c ก็คือ1นะครับเราจะลองใช้ c เท่ากับ1ดูก่อนนะครับเราก็จะหาร gx ด้วย x ลบ1ดังนี้นะครับ ก็ตั้งนะครับ1จากนั้นเอาโพนามเอาสัมประสิทธิ์ของโพนาม gx มาวางมาเขียนนะครับ ก็จะได้เป็น1 4ลบ15ลบ2 20นะครับ ลองหารดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็น1 1บวกกันได้5ลบ15บวก5ได้เป็นลบ10นะครับแสดงว่าค่า c 1เนี่ยยังใช้ไม่ได้ เราลองเพิ่มดูนะครับ เราเลือก c เท่ากับ2ดูนะครับ แล้วหาร gx นะครับด้วย x ลบ2นั่นเองนะครับ2 1 4ลบ15ลบ2 20ตัวนี้ดึงลงมานะครับเป็น2 6 12ตัวนี้ดังเป็นลบ3นะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้ ดังนั้นค่า c ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ลองเลือก c เท่ากับ3ดูนะครับ c เท่ากับ3นะครับ แล้วหารพนาม gx นะครับด้วย x ลบ3นะครับ ตั้ง1 4ลบ15ลบ2 20นะครับ1 3 4บวก3ได้7 3 7 21นะครับบวกตรงนี้บวกกันได้6 28ตรงนี้บวกกันได้16นะครับ13 3คูณ16ได้48นะครับตรงนี้บวกกันได้68สังเกตว่าค่า c ทุกตัวของเราตรงนี้นะครับมากกว่า0หมดแล้วดังนั้น c เท่ากับ3นะครับก็จะเป็นค่าขอบเขตขั้นสูงของรากบวกของสมการ gx เท่ากับ0นั่นเองนะครับ ดังนั้น3นะครับก็จะ เป็นค่า ขอบเขตขั้นสูงนะครับ ของรากบวก ของสมการ gx เท่ากับ0นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าลบ3เนี่ยก็จะเป็น ค่าขอบเขตขั้นต่ำนะครับ ของรากลบ ของสมการ f(x) เท่ากับ 0 นั่นเองนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับขอบเขตขั้นต่ำของเราก็คือลบ3นะครับ แล้วก็ค่าขอบเขตขั้นสูงของเรานะครับ ก็คือ 7 นั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ